ไปเลยพี่น้องลุงว่าไปแล้วปุ่น มาลุ้นมั้งครับมาลุ้นมั้ง มาลุ้นมั้ง เอา
ย้อนขึ้นมานะไปบ่ได้จ้ะ
ย้อนขึ้นมาย้อนขึ้นมาแล้วพี่น้องลุ้นกัน กันกันแบบนี้ไม่ลุ้นไม่ลุ้น กันกินแบบนี้เด้
ย้อนแล้วย้อนไปไหนแล้ว
อะไรไปนาสวนเลยสวนเลย
ไปขยับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
สวนสวน สวน สวน สวนจมแล้ว เรียบโอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องอู้พี่น้องบุตรละ อู้ ไข่เต็มท้องอีกแล้วพี่น้องบุตรละ เอ้ยมึงบาดนี่มึงอย่าเจอ
โอ้ปลาแม่ตัวนี้ไง
นี่แหละปลาแม่ไข่เต็มท้องเลยลุงเอ้ย นี่แหละของแท้เลยบาดนี่ เอ้ยพี่น้องนี่ตกข้างทางเลยพี่น้องนี่ตกปลาหมอ นี่ของแท้ครับผม บ่าวปูเอามาฝากสอนอีสานบ่าวปูสอนอีสานมาฝากพี่น้อง มันมาเลยลูกเอ้ยเอา
อดกัน
เตรียมสองมาเนี่ย
เตรียมสองเตรียมสองโอ้ตัวอ้วนครับวะ
เอา บวนตับเลยมัน
ไงครับวะ
เอ้ย
แขนเต็มมือเลยเปื้อนไข่หลุดออกไข่หอดหอดดาบ
มันมาเลยพี่น้องดูแต้มต่อไปครับผม
ไปทางไหน
ลุงว่าต่อแล้วพี่น้องเอ้าลุงว่าต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว เอาลุ้นกันเบิ้ง
โอ้ตัวใหญ่เลยจมปวดปวดทั้งหมดเก่าเลย
จม
นั่น
หลากลูกดินเลยวะ
นี่มันหลังมันอยู่นี่ไง
ลุ้นกันเบิ้งพี่น้องลุ้นกันเบิ้ง
ยาแต่มันของงาไม่แห้งนะ
มันขึ้นหลากลงสันมันมันติดใหม่ป่ะ
ยังว่าเดี๋ยวมันติดไม่งาไม่แห้งเลย มันว่าเดี๋ยวคนบ่มีปัญหาเลย
โยม ยากหลากโยมลงโยมลง
มันมันเป็นตรงที่ตัวใหญ่อยู่เลยน่ะ
เอามีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้นพี่น้องพูนพูนพูน สวนเลยลุงสวนเลย สวนเลย
มันหัวมันจับอะไร
ถึกแล้วปลานี่ถึกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ถึกถึกแน่นอน
ใหญ่ๆได้อย่างมันหลุด
แม่ใหญ่เลยพี่น้องไอ้ปลาเข็งนี่ สวนลุงสวนรถ
เดี๋ยว เอาทายอยู่สิ
ท้ายเนาะ
ว่ามันบอกคือพูดอะไรอีกตัวนึงสิเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอสเด็ดซอสเด็ดพี่น้องซอสเด็ดลากมาพี่แล้ว ปั๊บ
อุ้ยหลุดโอ้
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ว่าหลุด นี่แหละมันกินว่าท่านคักยังไงยังไง้
โอ พี่น้องเอ้ยหลุดเสียดายขนาดเลยตัวบักใหญ่หนึ่ง
นี่แหละมัน ลงไปไงไงโพดแล้วมันกินว่าคักนะ
อืม
ฉันจะว่าให้มัน
จมแล้วทุนจมแล้ว
ผมจะโดนไป
กำลังเห็นกับจมเลยไม่สึกแล้วบอลนั่นนะ
โอ้โหประคองประคองประคอง
ขอพ่ออู้ไฟจะจวดเลยลุง
ประคองประคอง
ไฟจะจวดเลย
มันว่างตัวผูมันว่างตัวนึง
ฮะ
มันว่างแล้วนี่
แม่นบ่
เออว่างแล้วลองมาทางผิดนะ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วพุ่น ไปแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าลงลงลงออกออกลงลง ออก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 
กระตุกลองมาทางผิด เอา น่าคิดแล้ว
โอ้โห
ยกขึ้นฟ้ายกขึ้นฟ้ายกขึ้นเออ
โอ้ยบังไงเลยพี่น้องเอ้ย เอาลุงลุงจับจับไปเนี่ย
มึงเหยียบกันเบ็ดลงสิหักด้วยนั่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวใหญ่
บังไงเลยวะ
เขาตกขั้นเบ็ดลงมาหักว่ะ
โอ้โหพี่น้อง มันกินกุ้งยังว่ากินกุ้ง
เนี่ยปลา
ปลาบ่กินขี่กระเดือนพี่น้อง โอ้ยงามๆเลยพี่น้องเบิ่งติละ เอา รอเตรียมต่อไปพี่น้องเอ้ยมันมาแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนพี่น้อง
มึงเก็บให้ถือกล่องรถ
อ่ะ อ่ะลูกเก็บปลา
โอ้อ้วนไข่เต็มท้องเลยตัว
ส่วนไกลเลย
โอ้เบ็ดมัน
อ่าแต้มแรกโอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นแต้มต่อไปครับ
แม่นได้ดี
แม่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 พี่น้องลากแล้วลากแล้วลากแล้ว
เอาแล้วจมแล้วจมแล้ว
จมแล้ว
จมแล้ว เราต้องเห็นแห้งมันจะของงานตั้งแต่กระตุกจึกแล้วจึงยกปลาขึ้น
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลุ้นน้ำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยไปเด้อ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปเบิ้ง ไปเบิ้ง
กระตุกจึกมันติดในเบ็ดคมกระดอกกระเดียวติดแล้วจึงยกขึ้น
ไปเบิ้ง ไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้ง ไปลูกไปไป
เดี๋ยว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 
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
แล้วบ้างมันไปของงานนี่นะตอนไส้หากไส้ลุงไปเห็นแล้วดึงดึงนะดึงไป
ไปลูกไป ไปไป ไป ไปเร็วพี่น้องพูดพูดพูดไปแล้ว
ลุงไปเห็นน้ำแล้วลุงไปเห็นน้ำ
เขาเงาไส้แล้วไปไป
เขายังมันของหักไส้เด็ดขาด ได้ละ
ออกมาออกมาถอยออกมาแล้วถอยออกมาแล้ว
ปนิน
ปลาเข็งปลาเข็ง
แม่นว่าขันสะสางสิปนินเด้
หมูแล้วเอารอรุ่นพี่น้องรอรุ่นงูเขาแล้ว
กำคอยแห้งกำมาไกลๆเพียมือมีแห้งกำมามีกำลังเออ แม่นกำมาไกลๆ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเลยเนาะ
เอาเลยตึกนั่นดึงกันมาเลยมันอู้ปะคอปะคอ
โอ้ยเอาลุงลุงลุงถือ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 
เดี๋ยวละได้ละเห็นบ่เห็นเอ็นเนี่ย
ประคอประคอพี่น้อง
เจ้าก็เห็นสีใดลูกก็เห็นเอ็นนั่นเหรอ
โอ้ มันคือถือกันสิมันคือถือกันสิ
เอามันอันเกี่ยวซื่อๆมันเกี่ยวอันมันเพียมันไปติดอยู่เหงียกไปได้นั่น
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเกี่ยวฟ้ามาเลย
เอาเลยพี่น้องเอ้ยมันมาแล้วประคอตัวนี้ ปลาคือกินได้สิปะ โอ้ยปลาเกาะเหงือก
มันเสียบเหงียกด้วยนั่น
ฮะ
มันเสียบที่เหงียก
โอ้ ปลาเกาะเหงือกพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งคักเบิ่ง
มันเสียบไม่เหงียกด้วยมันไม่ได้กินนั่น
ปลาเกาะเหงือกเบิ่งที่ละพี่น้องเนี่ย
อ๋อ มันสิรุดว่าหั่น
นี่ ปลาเกาะเหงือกครับผม โอ้พี่น้องบัดมันสิเรียบร้อย บัดมันสิตุยบ่ยากเด้อนะโอเคครับพี่น้องรอรุ่นแต้มต่อไปครับผม
มันเสียบไม่เหงียกมันเด้
มันหมานแล้วครับผม
ออกบัว ดึงงานนี่ออกคนแรงไปส้นพุ่นได้ป่ะเนี่ย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
บ่มันหน่อยๆได้ไปเนี่ยหันมันบอกว่าสิเงียบไปแล้วมันบุ่มบั่มบุ่มบั่มมัน
รุ่นเบิ่งพี่น้องรุ่นเบิ่ง ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
ล้างเฮียว่าว่าหัน
ไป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  ไปไปสกสวนเลย
อุ้ย หลุด เห็ดแห้งผลเลยบ่หลุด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 ้
โอ ยมันข้อขาดแล้วบ่
บ่บ่เห็ดแห้งผลเลยบ่
พี่น้องเอาแล้วพุ่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหถูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถูนั่น
พุ่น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 
นี่นี่จังสี่จังเป็นตะได
พุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นไปแล้วไป
นี่แบบนี้จังเป็นตะไดแบบของลุงบ่เป็นตะไดบางหันเอาแม่เอาแม่
ไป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 
นั่นน่ะ
โอ้ เอาดึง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 
ลากออกมาพี่จะไปยกขึ้นเรื่องสั่นมันจะของก็ไม่ลากออกมาเลยแม่
โอ้
เออไปละ
ใหญ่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 เลย
เอาเนี่ยก็บ่เสียเห็นว่ามึงยกขึ้นในบ่ได้งาไม้ได้เนี่ย
โอ้ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ยังยกขึ้นจังซั่น
ปาดไข่เต็มท้องเลยวะ
โอ้
เอาลงลง
พุ่นพุ่นขึ้นตัวนึงขึ้นพุ่นพุ่นตัวนึงขึ้นยังไงพุ่น
โอ้
ตรงนู้นหลุดไปสองตัวพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่เลยว่างั้น้
ปวดปวด โอ
โอ้ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องอายะเลยวะ
เอาเสียบง่ายไหมล่ะได้สบาย
เออ เอามันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว เอ้ย
ยังยกขึ้นแล้วมันเบ็ดเจ้าของลากออกมาเลย
โอเคครับพี่น้องรุ่นแต้มต่อไปครับผม
ลากออกมาแล้วไปจับเอาตัวเอง
ช็อตเด็ดเลยวะ โอเคครับ เรื่องแต้มต่อไปครับผม
สี่แล้วเลยเนาะ
สีแล้วอยู่นี่ครับ
ว่าจะเป็นได้หกว่าลุงมันหลุด
มันมาแล้ว
ว่าจะเป็นหกในลุงหลุดสองตัวงั้น
รุดเจ้าตัวสองตัวบ่
สองตัวหลุดของเก่าซะ
โอเคครับพี่น้องรุดแต้มต่อไป
มันรุ่นนี้แหละครับสิมันรุ่นนี้แหละไข่เต็มท้องเลย
อ๋อไปแล้วพี่น้องไปแล้วของลุงไปแล้ว
ตัวเก่าน่ะสามเดือนนี่เลย
อย่าให้มีคดีอีกเด้อ พูดไต่กระเบื้องอีกแล้วไต่กระเบื้องอีกแล้วโอ้ตัวนี้
ตัวเก่าน่ะยังเอาไปของเก่าได้
ไวขนาดเลยวะ
บ่ได้เนาะพี่น้องเบิ่งนี่แหละ
เอา เอาได้เลยตัวนี้
ตัวเก่าวะสามเดือนนี่แหละ วันมาตั้งแต่กอป่ามันจะเกียร์ไหม ป่าที่ว่าง
วนแต่ใต้กระเบื้องนี่ปลาตัวนี้
เออที่แต่กระเบื้อง
อืม
ป่าที่ว่างใครอยู่ในเบื้องกินอยู่
ลุ่นน้ำกันลุ่นน้ำกันพี่น้อง สิคุ้มแรงเอาไว้พุ่นอย่างเดียวเลยพี่น้องพุ่น
เขามังเก้าเนี่ยตัวเก้านี่แหละครับพี่น้องสามเดือนนี่แหละครับเนี่ย
เอาเอาโอ้เอา เอา
เดี๋ยว
โอ้วนแล้ววนแล้ววนออกมาแล้ววนออกมาแล้ววนออกมาแล้ว
ลากออกมาแล้ว เห็นไหมมันเข้าไปสุดมันก็ออกมาที่เก่า
วนออกมาแล้วเอาเอาลง วนออกมาแล้วเอามันชั่วๆไปโลด พุ่นพุ่น อืม
เขาใต้ไม้ต้องดึงแล้วเนี่ย
ลุง โอ้
โอ้ยหลุดซ้ำ
หลุดอีกแล้ว
โอ้ยของงาไหมตัวใหญ่ครับวะ
ถืองาไม่หลุดพี่น้องโอ้ยเสียดายขนาดเลยวะ
โอ้ยของงาไหม โอ้ยตัวใหญ่ครับวะ
ตัวใหญ่ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันแหลมมันต้องเครื่องอยู่ไหนมันบ่น่ะ
มาแล้วนั่นแหละ เอา ลุ่นมึงนายพลาดมึง ว่าหันพลาดวะพี่น้องเอาเทื่อนี้คือสิบ่พลาดดอกเบิ่งแล้ว
มันหันปลาน้อยมันลากขึ้นมาปลาหยาเลย
แล่นมากลางสนามเลยพี่น้องกลางคลองเลยบัดนี้มึงไปส่งไหน
อันนี้บ่เนี่ย
หมูมันแล้ว
อันนี้มันปลาเข็งหน่อยวะ แรงมากสินะ
อย่าไปเอะใจ ปลายังก็อย่าไปเอะใจ สวนเลยปั๊บ
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้อีกเลย
ไม่ เป็นจะไดวะ
นั่นบ่อยู่บ่อยู่แม่จังบ่ มันนี่
บ่อยู่บ่
บ่ดูปลาบ่อยู่เฮ้ย
โอ้ยเอาไหมพี่น้องเอาไหมเอาไหม
เด็กก็แต่งมาใหม่ๆเลยนี่
เออ เป็นจะไดวะ
เด็กแต่งมาเดี๋ยวนี้แต่งแล้วก็มานี่
เอาไหมเอาไหม ปฏิโทดึงปลาสองเถื่อได้อยู่นี่
ผมสองจะติดกันบ่พอจะเป็นที่กันเลยละ
อืม พี่น้องไปแล้ว
เป็นมือว่านอย่างนี้กันเนี่ย
ไปพุ่นพุ่นพุ่น เออขันลอยแบบนี้มีสิทธิ์
ใจมันบ่อย่างนี้เดี๋ยวนี้
ปั๊บปั๊บปั๊บสวน
ดูแล้ว
อยู่แล้วบ่
ดูแล้ว
มามา มา
หน่อยผมก็เก่งไงบุ
โอ้
โอ้ก็ขนาดนี้แล้วว่างัน
เอ้ยมึนตายไปแต่ว่าปลาคอตรงไหนตัวนี้ไหม พี่น้องเบิ่งติล่ะ
ซ้ำคือเจ้าของนี่
โอ้ย
โอ้ยกินบักคักเลยตายเลยนี่
ยามคักมึงบาดนี่ยามอีหลีเหรอ น้ำเหมาจด กินลึกสมัยลุงหาขี้มนะเจ้า
ขิมแล้ว
กินลึกได้เพิ่นปล่อย
ปล่อยคือปลา
กินลึกเลยว่าหั่นน่ะ
ปล่อยก็ตาย
มันหลุดหลายเทื่อโพดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยปล่อยมันกินคักโพด
ปล่อยกินก็คักเลยมันอย่างมัน
อืมมันมันหลุด
อย่างเป็นปลาใหญ่นะ
อืมมันหลุดคักโพด
มันฟ้องฟอดๆเนาะ
โอ้ย ลากคักลากแน่เว้ย ลากแบบ พี่ตาสั่งอีหลีว่ะ
ปล่อยกินมันยังคักเลยเนี่ยมันจะจีวะ
กินเข้าไปข้างในเลยแม่นบ่
เออ
เอ
ปล่อยก็ตายเลยเนี่ย
้ย ฮะ
ปล่อยก็ตายแม่นเลยเนาะ
เอาไปปนรถ ของมันหายากหาซ่าเหลือพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ อืม มันเป็นของหาง่ายเนาะ ให้บอกมันยังหายากเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอยู่
ลุด
อ้าว
ลุดด้วยลุดสามเทียเลย
ไป มันมันละพี่น้องถือว่ามีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ ใส่เวลาเติบเลยพี่น้องก็สิได้แต่ละตัวนี่มันค่อยๆเด้
เป็นชั่วโมง
แล้วเทื่อนี่หลุดแล้วหลุดอีกหลุดแล้วหลุดอีกอยู่อ้าวครับผม งาใหม่เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เขางาใหม่เลยบัดนี้ อย่าแต่มันของนะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาออกมา ป๊บ อุ้ย
อยู่อยู่
ได้บ่ได้บ่
ไป
อย่ามันติดไม้นะมา โอ้ยติดไม้พี่น้องเอ้ย โอ้ยหลุดซะเนาะหลุดหลุดหลุด
ยานจะหลุดเนี่ย
ปลายังบ่นี่
จักเดี๋ยวเบิ่งกัน
โอ้พี่น้องเอ้ย ปลายังบ่เนาะ
ยังยังเหรอ
ฮะ
ยังยังเหรอยังยังยังอยู่ไปเข็งไงต้น
ยังบ่
ยังอยู่ไปเข็งไง
ปลาเข็งไงลุงวะอู้ค่อยๆลากมาลุงค่อยๆลากมาค่อยๆโยกมา
แต่มันได้พันแล้วมันโยกบ่ออกเลย
ค่อยๆโยกมาพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะปลา
ใส่เลยตัวปลา
นี่มันเล็กขาวๆนี่
ปลายังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อู้บักใหญ่เลยวะ
ปล่อยมันดิ้นออกมา
อู้พี่น้องเบิ่งปลาเข็งอู้
นี่เบิ่งโตปลาเนี่ยพี่น้องเอาจับมันพี่น้องเขาเบิ่งดูนี่
อู้
มันจะวนเอามันไปเข็งไงตัวนี้มันบ่อนอยู่ว่าซั่น
มึงโตปลาเข็งพี่น้องมึงโตปลาเข็ง เอ้ย สมกับการรอคอยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวเถิก ตัวเถิกตัวเมียวะ
ตัวเมียอยู่
ตัวเมียอยู่ไข่เต็มท้องอยู่พี่น้อง
นี่แหละมันดึงรถมันหัน
ปลาเข็งมีแต่แม่ไข่เด้อพี่น้องช่วงนี้ แต่แม่ไข่ครับผม ไปตากินอยู่มีแต่แม่ไข่ เอาลุง มันมาแล้วมันมาแล้ว
ใครเอา ใครเอาน้ำ
ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ย
ไว้ ไว้ลงไปเลยมันถึงมันจะไม่ของ
อืมนี่แหละพี่น้อง
โอ้ผลประควาบอลใช้บาท บอลใช้เบ็ดละผลพู
บอลเซเบ็ดแล้วตัวนั้นก็ได้เอาพี่น้องรอดรุ่นเต็ม มันมาแล้วครับผม มันมาแล้ว มาแล้ว อาบังมาแล้วอาบังมาแล้ว มาลุ่นปลานะอาบังมึงพี่น้องนะ
ตอนเย็นมันไม่ค่อยกินลงกินแต่ตอนเช้า
ได้
โอ้ไหนปลา โอ้ อาบังได้ปลาเยอะนี่ว่ะ โอ้ใส่ทอดเลยนะเนี่ย
ย้อนนี้ตะปานินนะ
ประมาณนี้แหละ
อืมใส่ทอดเลยมันมาแล้วบัง
เกือบสิบตัวนั่นน่ะ
เออใส่ทอดเลยเนี่ยทอดกรอบๆเลยเนี่ยใส่เนี้ย
สิบ เก้าตัวสิบตัวพอดี
ที่แล้วได้กว่านี้เยอะอีก
มันมันแล้ว
พ่อผมมาตอนเช้าวันนี้ผมมาสิบโมงกว่าแล้วมั้ง
ช่วงนั้นแหละปลากินเหยื่อช่วงสิบโมง
อืม โอ้นี่ถ้ามันโตเนี่ยเยอะนะนี่เนาะมันเลยถ้าโตเนี่ย เดี๋ยวอีกประมาณสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวพาลุย
สองเดือนอีกสองเดือน
อีกสองเดือนพาลุยเข้าใน